สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนากันย์หรือเกิดในช่วงวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้มาเพื่อสนับสนุนส่งเสริมท่านมาเพื่อนำโชคนำลาภมาให้กับท่านหรือมาเพื่อนำปัญหาความวุ่นวายนำเรื่องไม่สบายใจมาให้กับท่านเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโอ้โหฟังแล้วไม่อยากได้ยินเลยคำนี้มันน่ากลัวมากคำว่าวินาศนะคะจะย้ายจากภพเรือนบ้านและครอบครัวเข้าสู่ภพเรือนบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาและคนที่อายุน้อยกว่าและจะไปเจอกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกันย์ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างและดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟโอ้โหจะส่งผลกับท่านด้านใดบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 14 มกราคมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 1 เดือนสำหรับการย้ายของดาวพระอาทิตย์นะคะและการย้ายครั้งนี้หลังจากวันที่ 14 มกราคมเป็นต้นไปจะย้ายจากภพเรือน บ้านทรัพย์สินต่างๆนะคะญาติพี่น้องทรัพย์สินบ้านใกล้เรือนเคียง นะคะหรือแม้แต่ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอะไรก็ตามที่ทำให้ท่านนั้นไม่สบายอกไม่สบายใจเรื่องราวเหล่านี้นะคะจะ มันเหมือนกับว่าท่านจะสบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับคนรอบข้างคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะคะหรือแม้แต่การทำงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่งานดีขึ้นนะคะการงานลื่นไหลมากขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะท่านจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ที่มีอำนาจคุมงาน มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของงานเกี่ยวกับบ้านท่านใดที่เป็นนายหน้าอสังหาต่างๆนะคะขายบ้านขายรถหรือท่านใดที่ ท่านอาจจะทำมาหากินใช้บ้านเป็นออฟฟิศใช้บ้านเป็นร้านค้าเป็นคาเฟ่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวท่าน บางท่านก็จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆและท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีๆเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางท่านก็ในช่วงระยะเวลานี้ได้ศึกษาหาความรู้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านสนใจและอยากจะนำไปประกอบอาชีพในภายภาคหน้าหรือว่าอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมอยากจะทำเป็นงานหลักในวันข้างหน้าท่านก็จะได้ศึกษาหาความรู้ในเรื่องนั้นๆและที่สำคัญนะคะช่วงนี้ท่านจะได้ ติดต่อกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าผู้ใต้บังคับบัญชา คนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านที่อายุน้อยกว่าเขาจะนำผลประโยชน์บางอย่างมาให้กับท่านบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านนะคะจะให้การช่วยเหลือท่านดีถ้าตั้งใจที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามเริ่มต้นโปรเจกต์เริ่มต้นทดลองทำการค้าขายนะคะหรือไม่ก็อยากจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีเหมาะแก่การเริ่มต้นนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับการที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายในช่วงระยะเวลานี้ งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง งานจะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่ท่านทำ ถ้าค้าขายนะคะก็ได้รับความนิยมหรือถ้าท่านนะคะเป็นเจ้าของบ้านเช่า ช่วงนี้นะคะ สมมุตินะ ช่วงนี้ถ้ามีห้องว่าง คนในตึกอะค่ะคนในบ้านเช่าของท่านเขาจะบอกเขาจะแนะนำกันมานะคะคือมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับบ้านครอบครัวญาติพี่น้องบางท่านก็จะได้รู้จักเพื่อนใหม่ได้เพื่อนบ้านใหม่หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะได้บ้านใหม่ย้ายจากบ้านเช่า คอนโดไปอยู่บ้านของตัวเองก็มีด้วยเช่นเดียวกันมันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับท่านบางท่านได้บ้านใหม่ได้บ้าน ได้งานใหม่ มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาตรงไปตรงมาชาวราศีกันนี้เป็นคนซื่อสัตย์นะเป็นคนตรงไปตรงมาด้วย ถึงแม้ว่าบางครั้งท่านอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงอยู่บ้างนะคะแต่ลึกๆแล้วท่านเป็นคนที่จิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งเลยล่ะและต่อมานะคะช่วงนี้ ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีการคุยงานมีการดีลงานกับคนรอบข้างช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังอารมณ์ร้อนระวังการใช้คำพูดนิดนึงคิดก่อนพูดทุกครั้งคิดก่อนที่จะตัดสินใจอย่าทำอะไรรวดเร็วจนเกินไปแต่ว่าข้อดีนะคะงานที่ท่านทำจะส่งผลดีกับตัวท่านงานของท่านถือว่านอกจากจะลื่นไหลมากขึ้นแล้วนะคะงานยังจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงมีรายรับเพิ่มขึ้นจากงานที่ท่านทำอยู่ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านนั้นจะเป็นที่มาของรายรับของท่าน การเงินจะดีขึ้น ถ้าทำงานประจำก็อาจจะมีค่า OT ค่านั่นค่านี่เพิ่มเข้ามานะคะ หรือถ้าท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์โอ้โหช่วงนี้นะคะ หรือท่านทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา อาจจะทุบทำลาย รีโนเวทต่อเติมบ้าน ซ่อมบ้าน โอ้โหช่วงนี้บอกได้เลยนะคะว่ารายรับเข้ามาดีมาก ถึงแม้ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน เพราะว่าต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันงานยุ่งงานเยอะนะคะคลุกอยู่แต่กับงานแต่งอยู่แต่กับงาน แต่เมื่อท่านเห็นรายรับของท่านแล้ว ท่านจะชื่นใจนะคะ รายรับของท่านเข้ามาดี แต่รายจ่ายก็ยังคงเกี่ยวพันกับงาน บ้านครอบครัว ญาติพี่น้องคนที่อายุน้อยกว่าบุตรบริวารนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีโชคมีลาภนะคะ มีดวงได้มา มีดวงได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่าน ถ้าบุญวาสนาดีๆนะคะ เกิดมาแล้วพื้นฐานดวงดี การเงินอยู่ในตำแหน่งดีนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้มีโอกาสได้ลาภลอย มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นะคะ มีดวงได้เงินแบบฟุกๆ หรืออยู่ๆก็มีคนเข้ามาให้โอกาสด้านการเงิน หรือท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านดีมาก ไม่ค่อยมีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของการเงินและเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวสำหรับท่านใดนะคะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านมีปัญหา ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง ท่านจะโล่งอกโล่งใจในเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ค่อยมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับการเงิน เป็นช่วงจังหวะที่มีความสุขแต่จะเหนื่อยกับการทำงาน มันจะมีคำว่าปุบปับฉับพลัน มีคำว่าได้เกิดขึ้น ได้งานใหม่ได้เงินเพิ่ม มีโชคมีลาภ แต่ก็อย่าได้ประมาทในเรื่องการ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ให้มีสติในการช่วยเหลือคนอื่น อย่าพูดเร็วทำเร็ว อย่าคิดเร็วทำเร็ว มันจะส่งผลเสียกับตัวท่านนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆ ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ